สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์ทางมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติ อยากจะเรียนเชิญพี่น้องทุกๆท่านนะครับ มาร่วมงานอันดามัน มาหา นคร ซึ่งเป็นงานของมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติสาขาอันดามัน ด้วยจังหวัดต่างๆที่อยู่ฝั่งอันดามันนั้นทำงานศาสนาทำงานสังคม เป็นกลไกสำคัญของมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติในการจัดการโครงการหลายโครงการทีเดียวนะครับ เขาจะมาขออาศัย White Space ตรงนี้นะครับจัดงานเพื่อหาทุนนำเป็นเชื้อเพลิง เป็นกำลังใจในการทำงานของเขา อยากจะให้พี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร และจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ได้มาร่วมงานและสนับสนุนกิจกรรมในงานนี้นะครับ ก็จะมีที่สำคัญมากนะครับ เป็นไฮไลท์ของงานก็คืออาหารปักใต้ ทั้งของฝากทั้งอาหารสดที่มีหลายร้านมาออกเพื่อสนองชื่อของงานนะครับ อันดามัน มาหา นคร รวมถึงกิจกรรมบรรยายต่างๆ ที่จะมีการพูดถึงสถานการณ์ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ คนที่เป็นนักอาสา เป็นคนที่ชอบงานสังคม เป็นคนที่อยากจะพบปะกับพี่น้องทั่วประเทศนะครับ จะเป็นศูนย์กลางศูนย์รวมสำหรับพี่น้องที่อยากจะมาพูดคุยมาพบปะมาสอบถามถึงสถานการณ์ในพื้นที่ต่างๆ และการงานการทำงานของมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติ เรียนเชิญพี่น้องนะครับ วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะครับ เริ่มงานตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สามทุ่มนะครับอินชาอัลลอฮ์